3กลุ่มกลุ่มสุโขทัยอยุธยาก็คือเหมือนประชาธิปัตย์ในกลุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยกลุ่มเนี้ย ต่อสู้กันมาตลอดกลุ่มเนี้ยเกลียดมากเกลียดคนเสื้อแดงเกลียด ลูกหลานกรุงธนเห็นไหม เป็นไม้เบาไม่เหมือนประชาธิปัตย์อ่ะกูไม่ร่วมกับทักษิณกูไม่ร่วมกับก้าวไกลกูไม่ร่วมเนี่ยก็จะเป็นอย่างเนี้ย วังวนอยู่อย่างเนี้ยนี่คือการเมืองแบบสมัยเก่าที่เราต่อสู้กัน แล้วฝ่ายกรุงธนก็จะไม่ยอมรับกฎ เป็นพวกแหกกฎตั้งแต่ปรีดีเป็นต้นมาปรีดีทักษิณธนาธรพิธาพวกนี้เขาเรียกเป็นสายกรุงธน ต่อสู้กันอย่างเงี้ย ส่วน ฝ่ายจักรีก็คือทหารไม่ใช่ราชการของเรา ก็คือทหารก็มาปกป้องประชาธิปไตยไม่ให้สองกลุ่มเนี่ยเหลืองแดงฆ่ากันก็จะเป็นยวงวนอยู่อย่างเนี้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็อึ้มครึ้มออกมาเห็นไหม อึ้มครึ้มออกมาจะเกิดปัญหาอย่างเนี้ยตลอดไม่มีใครเชื่อใคร ไม่มีใครไว้ใจใคร ในด้านศาสนาก็จะมีเรื่องของกฎหีบยานเห็นไหมเอาหีบยาน มาเอานรกเอาสวรรค์มาขู่ชาวบ้านก็ประมาณนั้นก็จะเป็นแบบนี้ ก็หลอกพระกับผีร่วมกันหลอกชาวบ้านกินประมาณต่างๆนานานี่คือปัญหานะไม่ใช่ว่าพูดแต่เนี่ยพระอยู่อย่างราชาเห็นไหมมันจะมีอะไรต่างๆเยอะแยะเราไปแตะต้องไม่ได้นี่คือปัญหาของสังคม พระก็จะมีสองกลุ่มนะ จะมีอิทธิพลมากๆคือพระการเมืองนะ เริ่มตั้งแต่ พระที่มีอิทธิพลมากเห็นไหมตั้งแต่ สายหลวงปู่มั่นสายหลวงตามหาบัวทำไมมหาบัว หลวงตามหาบัวด่าทักษิณตลอดเพราะอะไร อาจารย์มั่น ลู พวกสายเนี้ย สายพุทธอิสระสายธรรมสายพุทธอิสระสายสนธิเนี่ย ก็จะเป็นอยู่อย่างเนี้ยฆ่าทะเลาะกันอยู่อย่างเนี้ยทะเลาะกันอยู่เนี้ยและทางออกคืออะไรทางออกก็คือยึดของกูยึดเอาไอ้ฝ่ายเสื้อเหลืองก็ยึดกฎหมาย นะยึดกฎหมายมา ทำร้ายมาเอากฎมาทำร้ายไอ้ฝ่ายเสื้อแดงก็จะพยายามเอาคุณธรรม พยายามเน้นคุณธรรมมันกฎหมายคุณธรรมมันกลายเป็นคนละประเด็นการต่อสู้ในที่สุดก็ต้องลงถนนฆ่ากันเห็นไหมในยุคหนึ่งหนึ่งนี่คือปัญหา มันถึงเวลาที่เราจะต้องจบหรือยัง ถึงเวลาที่จะต้องจบแล้วว่า คือเวลาตรงนี้มันจบแล้วตั้งแต่วันที่19ธันวาคม2519เนี่ย